ในโลกของยุทธศาสตร์การป้องกันภัยทางอากาศ การมีเรดาร์ที่สามารถตรวจจับภัยคุกคามล่วงหน้าได้นั้นคือหัวใจสำคัญขององค์การควบคุมสถานการณ์ และหนึ่งในเครื่องบินที่ทำหน้าที่นั้นได้อย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุดเครื่องหนึ่งก็คือ Saab 340 AEW และ C หรือที่เรียกว่า S 100B Argus ซึ่งได้รับการออกแบบและพัฒนาจากประเทศสวีเดน โดยบริษัท Saab AB เพื่อใช้ในภารกิจตรวจการล่วงหน้าและควบคุมการรบทางอากาศ เครื่องบินลำนี้ถูกสร้างขึ้นบนพื้นฐานของเครื่องบินโดยสารขนาดกลางรุ่น Saab 340 ซึ่งในอดีตนิยมใช้งานในสายการบินระยะสั้น แต่ Saab ได้ทำการดัดแปลงติดตั้งเรดาร์ Erieye ที่มีความสามารถล้ำสมัยจนกลายเป็นระบบ AEW และ C Airborne Early Warning and Control ที่มีประสิทธิภาพสูง และด้วยความสามารถนี้เครื่องบินจึงสามารถมองเห็นพื้นที่ที่กว้างไกลเกินขีดจำกัดของเรดาร์ภาคพื้นดินได้หลายร้อยกิโลเมตร ระบบเรดาร์ Erieye ที่ติดตั้งอยู่บน Saab 340 AEW และ C มีลักษณะเฉพาะคือเป็นเรดาร์แบบ Active Electronically Scan Array หรือ AESA ซึ่งสามารถสแกนพื้นที่แบบ 3 มิติได้อย่างแม่นยำ โดยไม่ต้องหมุนตัวเรดาร์และที่สำคัญคือสามารถติดตามเป้าหมายได้หลายเป้าหมายพร้อมกัน ไม่ว่าจะเป็นเครื่องบินรบเครื่องบินลำเลียง หรือแม้กระทั่งขีปนาวุธที่ยิงมาจากพื้นดิน ในส่วนขององค์การใช้งานจริงกองทัพอากาศไทยได้จัดซื้อเครื่องบิน Saab 340 AEW และ C จำนวน 2 ลำ โดยลำหนึ่งเป็นเครื่องบินตรวจการที่ติดตั้งเรดาร์เต็มรูปแบบ ส่วนอีกลำเป็นเครื่องบินลำเลียงทางยุทธวิธีและฝึกอบรม ซึ่งสามารถสลับภารกิจได้อย่างยืดหยุ่น เครื่องบินเหล่านี้ประจำการอยู่ที่ฝูงบิน 702 กองบิน 7 จังหวัดสุราษฎร์ธานี และมีบทบาทสำคัญในการเฝ้าระวังน่านฟ้าของประเทศไทย การที่ไทยเลือกใช้งาน Saab 340 AEW และ C ถือเป็นการตัดสินใจที่ชาญฉลาดเพราะนอกจากประสิทธิภาพของเรดาร์ Erieye แล้วเครื่องบินลำนี้ยังมีต้นทุนการใช้งานที่ต่ำกว่าระบบ AEW และ C ขนาดใหญ่อย่าง E3 Sentry หรือ E767 อย่างมากอีกทั้งยังสามารถใช้งานจากสนามบินขนาดเล็กได้ จึงเหมาะสมกับลักษณะภูมิศาสตร์ของไทย ด้วยพิสัยการบินที่ประมาณ 3,200 กิโลเมตร และความสามารถในการปฏิบัติงานต่อเนื่องได้ถึง 6 ชั่วโมงทำให้ Saab 340 AEW และ C สามารถลาดตระเวนทางอากาศในระยะเวลานาน โดยสามารถส่งข้อมูลให้กับศูนย์บัญชาการภาคพื้นดินแบบเรียลไทม์ ช่วยเพิ่มความสามารถในการสั่งการและควบคุมกองกำลังทางอากาศให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น เรดาร์ Erieye มีระยะการตรวจจับมากกว่า 300 กิโลเมตร และสามารถครอบคลุมพื้นที่การสแกนได้มากกว่า 500,000 ตารางกิโลเมตรภายใน 1 เที่ยวบิน นั่นหมายความว่าประเทศไทยสามารถตรวจจับภัยคุกคามจากเครื่องบินไม่ว่าจะบินต่ำหรือบินสูงได้อย่างแม่นยำ ช่วยให้ไทยสามารถปกป้องน่านฟ้าและรักษาอธิปไตยของประเทศได้ในยุคที่เทคโนโลยีทางทหารพัฒนาอย่างรวดเร็ว เครื่องบิน Saab 340 AEW และ C ยังมีบทบาทในด้านอื่น ๆ อีกมากมาย เช่นการสนับสนุนภารกิจช่วยเหลือผู้ประสบภัย การควบคุมการจราจรทางอากาศในสถานการณ์ฉุกเฉิน การเฝ้าระวังชายแดนในพื้นที่ที่มีความเปราะบาง หรือแม้กระทั่งในภารกิจทางทะเลที่ต้องการการตรวจจับเรือที่เคลื่อนที่อย่างลับๆ ข้อได้เปรียบของ Saab 340 AEW และ C คือความสามารถในการผสมผสานข้อมูลจากแหล่งต่างๆ และการเชื่อมโยงกับระบบป้องกันภัยทางอากาศ ไม่ว่าจะเป็นขีปนาวุธต่อสู้อากาศยาน ระบบเรดาร์ภาคพื้น หรือแม้กระทั่งเครื่องบินรบทำให้เกิดระบบป้องกันภัยทางอากาศแบบบูรณาการหรือ Network Centric Warfare ซึ่งเป็นรูปแบบการสู้รบที่ทันสมัยในปัจจุบัน ในมุมมองทางยุทธศาสตร์เครื่องบิน AEW และ C เปรียบเสมือน ตา และ สมอง ของกองทัพอากาศโดยเฉพาะในสถานการณ์สงครามหรือภาวะตึงเครียดทางการเมือง การมีเครื่องบินที่สามารถเห็นได้ไกลกว่าและเร็วกว่า สามารถตัดสินใจได้อย่างแม่นยำกว่า ย่อมเป็นข้อได้เปรียบที่สำคัญในการรักษาสมดุลทางอำนาจ แม้ว่าประเทศไทยจะมีเครื่องบิน AEW และ C จำนวนน้อยเมื่อเทียบกับชาติมหาอำนาจ แต่ความสามารถของ Saab 340 AEW และ C นั้นไม่ได้ด้อยไปกว่ากันเลย โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อผสานเข้ากับระบบอาวุธและการฝึกอบรมที่ทันสมัย ทำให้ไทยมีขีดความสามารถในการป้องกันตนเองอย่างเข้มแข็ง ในอนาคตเมื่อมีการพัฒนาเครื่องบินรบรุ่นใหม่ หรือระบบป้องกันภัยทางอากาศที่ทันสมัยมากยิ่งขึ้น Saab 340 AEW และ C ก็ยังสามารถอัปเกรดระบบซอฟต์แวร์และฮาร์ดแวร์ให้ทันสมัยได้อย่างต่อเนื่อง ไม่จำเป็นต้องจัดหาเครื่องบินใหม่เสมอไป ซึ่งเป็นจุดแข็งที่ประเทศที่มีงบประมาณจำกัดสามารถใช้ประโยชน์ได้อย่างมาก แม้ว่าเครื่องบินลำนี้อาจจะไม่ได้มีรูปลักษณ์ที่หวือหวาแบบเครื่องบินขับไล่ หรือความเร็วระดับเหนือเสียงแต่สิ่งที่ทำให้มันทรงคุณค่า คือความสามารถในการมองเห็นสิ่งที่คนอื่นมองไม่เห็น และแจ้งเตือนก่อนที่ภัยคุกคามจะมาถึง ช่อง Bangkok Battletech เชื่อว่าเครื่องบิน Saab 340 AEW และ C ไม่ได้เป็นเพียงแค่เทคโนโลยีจากต่างประเทศที่ถูกนำเข้ามาเท่านั้น แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ขององค์การพึ่งพาตนเองด้านความมั่นคง และการมีสายตาอันแหลมคมคอยเฝ้าระวังภัยให้กับชาติไทยตลอด 24 ชั่วโมง ท้ายที่สุดนี้ Saab 340 AEW และ C ไม่ได้เป็นเพียงเครื่องบินแต่คือเสาหลักขององค์การเฝ้าระวังอากาศในยุคใหม่ ที่ทำให้ประเทศเล็กอย่างไทยสามารถมองเห็นได้ไกลไม่แพ้ชาติใดในโลก